ในตอนที่แล้วผมก็ได้เล่าเรื่องของคิมสันเจ้าพ่อมาเฟียแห่งเมืองโคโลไป ส่วนใครที่ยังไม่เคยไปดูแล้วก็ไปดูกันได้นะครับ และในตอนนี้ผมจะได้มาเล่าเรื่องของจอมวายร้ายแห่งนรกอีกคนหนึ่งในเรื่อง helluvaboss คาวบอยนักฆ่าจากแดนแห่งความเกรี้ยวกราด Striker เพราะนี่คือ Villain Story Striker เป็นนักฆ่าและเป็นศัตรูตัวฉกาจในเรื่อง helluvaboss ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 5 Striker ได้เปิดตัวมาเป็นในฐานะคนงานในฟาร์มของพ่อแม่บิลลี่ แต่จริงๆแล้ว Striker ได้รับการว่าจ้างลับๆจากสเตลล่าเพื่อให้ลอบสังหารสามีของเธอ ซึ่งนั่นก็คือสโตลาส แต่ Striker ก็ทำพลาดเพราะว่าได้มีกลุ่ม IMP เข้ามาขัดขวางไว้ และก็โชคยังดีที่ Striker ก็สามารถหลบหนีออกมาได้ ต่อมาในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 4 Striker ได้รับการว่าจ้างจากสเตลล่าให้ฆ่าสโตลาสอีกครั้ง แต่ในขณะที่ Striker กำลังจะฆ่าสโตลาสได้สำเร็จ สเตลล่าก็ได้โทรมายกเลิกการฆ่าและขอให้จับเป็นแทน เนื่องจากถ้าสโตลาสยังมีชีวิตอยู่จะมีประโยชน์มากกว่าให้เขาตาย ซึ่งสร้างความหงุดหงิดให้กับ Striker อย่างมาก และในเวลาต่อมาสโตลาสก็ได้ถูกช่วยจากกลุ่ม IMP อีกครั้ง ต่อมาในซีซั่น2 ตอนที่ 6 Striker ได้รับการว่าจ้างจากคิมสัน เนื่องจากต้องการคนมีความสามารถเข้าแก๊งมาเฟีย ซึ่ง Striker ก็สามารถจับฟิสโลลี่มาเป็นตัวประกันได้ เพื่อเรียกค่าไถ่จากพ่อใหญ่ใจเกเรแอสโมเดียสจนกระทั่งฟิสสามารถหลบหนีไปพร้อมกับบริสได้โดยสำเร็จ ในด้านรูปร่าง Striker เป็น imp ตัวสูงและผอม มีผิวสีแดงซีด ใบหน้าเหลี่ยมและคดเคี้ยว และมีรูปร่างสมส่วนเหมือนกับบริส ดวงตาเขามีสีเหลือง มีวงแหวนสีเขียวเข้มรอบรูม่านตา และมีเปลือกตาสีดำ นอกจากนี้เขายังมีหนวดเล็กๆสีดำ และมีปากที่เต็มไปด้วยเขี้ยวสีเหลืองอ่อนที่แหลมคม โดยมีเขี้ยวสีทองยื่นออกมา Striker ยังมีผมสีขาว ผมหยุกเล็กน้อย ลายบนตัวเขานั้นแตกต่างจาก imp ตัวอื่นเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งจะมีสไตล์หยักมากกว่า นอกจากนี้เขายังมีหางที่ยาว มีแถบสีดำสีแถบที่ต้นหาง และมีแถบสีดำเส้นเดียวอยู่ตรงปลายหาง เขายังมีหนามสีแดงและดำ8อันบนหางของเขาอีกด้วย เครื่องแต่งกายของ Striker มีลักษณะคล้ายกับคาวบอย ซึ่งมีหมวกสีเทาขนาดใหญ่และมีเขาที่ยื่นออกมา และมีผ้าโพกสีแดงพันอยู่ที่รอบคอ เขาสวมแจ็คเก็ตสีเทาอ่อนมีปกสีเข้มกว่าเล็กน้อย กระดุมที่ข้อมือสีเหลืองเล็กๆ บนแขนเสื้อมีสีเทาเข้มในแต่ละข้าง และขีบเสื้อสีเทาเข้มจนเห็นพูสีดำห้อยลงมาจากแขนเสื้อ แจ็คเก็ตของเขามักจะสวมทับกับเสื้อคอเต่าสีดำที่ติดกับกระดุมสีเหลืองเล็กๆ นอกจากนี้เขายังสวมถุงมือสีดำที่ไม่มีนิ้ว กางเกงยีนสีขาวที่มีรอยขาดที่ต้นขา และรองเท้าบูทคาวบอยสีเทาเข้มสูงถึงเข่า และในตอนที่เขาปรากฏตัวครั้งแรก Striker มักจะคาบฟางข้าวสาลีอยู่ในปากของเขาอีกด้วย บุคลิกของ Striker Striker เป็นคนหยิ่งผยองทะนงตนรุนแรงและโหดเหี้ยมซาดิสเขามองว่าตนเองอยู่เหนือกว่า imp ตนอื่น โดยไม่ลังเลที่จะเยาะเย้ยและดูถูก คนที่เขามองว่าต่ำต้อยกว่าเขาทั้งร่างกายและจิตใจ Striker ยังเกลียดพวกขุนนางชั้นสูงแห่งนรกอย่างสุดซึ้ง และเยาะเย้ยพวกเขาว่าเป็นพวกโสโครกที่ปฏิบัติต่อ imp เหมือนกับพวกชั้นต่ำ ด้วยเหตุนี้ Striker จึงใช้โอกาสในการลอบสังหารปีศาจที่มีสถานะทางสังคมสูงมากกว่าตน เพื่อพิสูจน์ว่าตนเองนั้นเหนือกว่าพวกมัน เช่นการรับงานลอบสังหารสโตลาร์ โดยธรรมชาติของ Striker แล้วเขามีความรุนแรงและความซาดิสอย่างมาก ในครั้งหนึ่งเขาได้เผชิญหน้ากับม็อกซี่หลังจากม็อกซี่ได้ค้นพบปืนไรเฟิลของเขาและได้เข้าต่อสู้กัน Striker ยังเลือกที่จะบีบคอม็อกซี่อย่างช้าๆจนให้เขาตาย แทนที่จะรีบฆ่าเขา นอกจากนี้เขายังทำความรุนแรงต่อผู้อื่นโดยไม่เหตุผล เช่น การทำร้าย imp ที่ยืนอยู่ข้างเขา เพราะมันเข้าใกล้เขามากเกินไป อย่างไรก็ตาม Striker เป็นคนเจ้าเล่ห์ ฉลาดเข้าสังคม ชอบบงการ และไม่เกรงกลัวต่อใคร เขาอย่างเต็มใจแสดงความเคารพต่อผู้ที่เขามองว่าทำหน้าที่ได้อย่างเด็ดขาด ดังที่เขาแสดงการชื่นชมว่าบิสสามารถเปิดธุรกิจนักฆ่าได้ แม้ว่าเขาจะยืนยันว่า imp ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการธุรกิจในนรกก็ตาม พฤติกรรมการบงการเขาปรากฏได้เห็นเมื่อเขาสามารถทำให้บิสลดการ์ดลงได้ด้วยการบงการทางจิตวิทยา โดยบอกว่าบิสทำงานให้กับชนชั้นล่างที่ไม่สนใจอะไรเขาเลย และบอกกับบิสอีกว่าเขาก็จะเป็นได้แค่ของเล่นทางเพศของสโตลาเท่านั้น และเสนอให้บิสมาร่วมงานกับเขา Striker ยังรักษาอาการใจเย็นได้เมื่อบิสจับเขาได้ตอนที่เขาพยายามจะฆ่าสโตลาร์แม้กระทั่งตอนที่เขาจนมุมก็ตาม Striker ยังแสดงให้เห็นอีกว่าเขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง ในขณะที่เขามีแรงบันดาลใจเหนือกว่าการเป็นนักฆ่า และพยายามที่จะรวบรวมอาวุธที่ทรงพลังและมีความปรารถนาที่จะสังหารเหล่าผู้มีอำนาจในนรก เช่น เหล่าโอเวอร์ลอร์ด ขุนนางในนรก ถึงแม้เขาจะต้องทำงานให้กับขุนนางชั้นสูงอย่างสเตลล่า แต่เขาก็ทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของเขา Striker ยังแสดงความเกลียดชังต่อราชวงศ์ปีศาจซึ่งมีความกระตือรือร้นที่จะฆ่าสโตลาร์อย่างมาก และยังแสดงความอาฆาตเป็นส่วนตัวอีกด้วย โดยเชื่อว่าพวกราชวงศ์ได้แย่งทุกสิ่งทุกอย่างจากเขาไป ความสามารถ การเลียนเสียงสัตว์ Striker มีแนวโน้มที่จะส่งเสียงขู่ฟ่อเหมือนงูหรือจระเข้หากเขาสามารถสั่นเหมือนงูหางกระดิ่งได้อีกด้วย ดวงตาส่องสว่างเช่นเดียวกับ imp ตนอื่นๆ ดวงตาของ Striker จะเปล่งแสงสีออกมาในบริเวณที่มืด และเขายังมีทักษะความแข็งแกร่งและเสน่ห์ และมีหน้าตาที่หล่อเหลา Striker จึงสามารถเอาชนะใจคนรอบข้างได้อย่างง่ายดาย ด้านความถึกทนของ Striker Striker มีความทนทานต่อความเจ็บปวดได้ดีเยี่ยม เขาสามารถทนการแทงจากด้านหลังได้หลายครั้งจากมิลลี่ และยังสามารถเอาชนะเธอได้อย่างง่ายดายโดยที่แผลไม่ได้กระทบอะไรกับเขาเลย และเขายังสามารถหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุได้อย่างรวดเร็ว แม้จะได้รับการบาดเจ็บอย่างรุนแรงก็ตาม เช่น จะมีอยู่ตอนหนึ่งที่เขาได้ประสบกับความเจ็บปวดอันน่าสยดสยองจากการถูกไฟไหม้ แต่ก็ยังมีเรี่ยวแรงพอที่จะหลบหนีไปในขณะที่เขากำลังดับไฟบนตัวเอง ด้านความแข็งแกร่ง ไม่ว่า Striker จะมีรูปร่างผอมบาง แต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางกายภาพ เช่น การจับตัวของม็อกซี่และทำให้แขนของมิลลี่หัก และขว้างทั้งคู่ไปอย่างง่ายดาย เขายังสามารถทำให้บิสล้มลงได้ด้วยแค่หมัดเดียวในระหว่างการต่อสู้ และเขายังสามารถหักขาของสโตลาได้อย่างง่ายดายแค่การกระทืบเพียงครั้งเดียว หางที่สามารถยึดจับได้ Striker แสดงให้เห็นว่าสามารถใช้หางเพื่อคุมเป็นอาวุธได้อย่างเชี่ยวชาญ เช่น เพื่อใช้การป้องกันและการโจมตีระหว่างการสู้กับม็อกซี่และมิลลี่ ด้านทักษะ การต่อสู้ระยะประชิด Striker แสดงให้เห็นว่ามีความเชี่ยวชาญในการต่อสู้แบบระยะประชิดที่น่าประหลาดใจ โดยสามารถป้องกันตัวเองจากกลุ่ม IMP นอกจากนี้เขายังใช้หางในการต่อสู้เหมือนเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งได้อีกด้วย ความชำนาญด้านอาวุธ แสดงให้เห็นว่าเขามีทักษะในการใช้อาวุธประเภทต่างๆ เช่น ปืน ปืนไรเฟิล เชือก มีดสั้น การขี่ม้า Striker แสดงให้เห็นว่าเขามีพรสวรรค์ในการขี่ม้า ดังที่แสดงให้เห็นเมื่อเขากำลังขี่ม้าของเขาบูมพูฟ และเขายังสามารถเล่นกีตาร์และร้องเพลงได้อีกด้วย เกร็ดความรู้เกี่ยวกับ Striker Striker ดูเหมือนว่าจะมีลักษณะคล้ายกับงู เช่น หางที่ชอบส่งเสียงเหมือนงูหางกระดิ่ง และมีใบหน้าเหมือนงูที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา เขามีแนวโน้มที่จะส่งเสียงขู่ฟ่อเหมือนกับงูหรือจระเข้ ซึ่งม็อกซี่ก็เคยทำเหมือนกัน นอกจากนี้เขายังมีรูปวงกลมที่รูม่านตาของเขา ซึ่งคล้ายกับการสะกดจิตของคา งูจากในเรื่อง The Jungle Book ซึ่งส่งเสริมธีมที่เขาเป็นงูด้วย ในการไลฟ์สดของวิซิป๊อปได้มีการยืนยันแล้วว่า Striker เป็น imp ลูกผสม ซึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเขาเป็นลูกครึ่งของอะไร และในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 4 ได้มีโปสเตอร์ที่ต้องการประกาศจับ Striker ซึ่งจะมีป้ายประกาศจับในเมืองแห่งความเย่อหยิ่งและความโกรธ ซึ่งบอกว่าเขาเป็นตัวที่ต้องการในวงแหวนนั้นๆ และสุดท้ายฟิสโลลี่เคยบอกกับ Striker ว่ากลิ่นปากของเขาโคตรแย่เลย และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Striker ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาด Villain Story ตอนต่อไปที่กำลังจะมาถึง สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Yeah.
He won't leave me anything willingly. He hates me almost as much as I hate him.
Hmm.